วันๆสร้างแต่เรื่อง พ่อกับแม่ทะเลาะกันจะเป็นจะตายก็เพราะแก บอกฉันมาเดี๋ยวนี้ ว่าไอ้ผู้ชายที่แกหายไปด้วยอ่ะมันเป็นใคร แกถึงได้เที่ยวไปแลดแลดแลดกับมันจนเป็นเรื่องแบบเนี้ย
ทำอะไรอยู่ลูก
ไม่มีอะไรจ้ะพ่อ นั่งรับลมเฉยๆอะจ้ะ
เพนบอกพ่อได้ไหม ผู้ชายที่พงศักดิ์พูดถึงน่ะเป็นใคร
เพนยังไม่บอกตอนนี้ได้ไหมจ๊ะ
เอาไว้เพนพร้อมเมื่อไหร่ค่อยบอกพ่อแล้วกัน เพนจะรักใครชอบใครพ่อไม่ว่านะ แต่พ่อขออย่างเดียว เพนอย่าเป็นผู้หญิงมักง่ายหลายใจ เพราะผู้หญิงที่ทำตัวแบบนั้นเนี่ย มันไร้ค่าเหมือนกับ
เหมือนกับอะไรเหรอจ๊ะ
ช่างมันเถอะลูก จำไว้ว่าอย่าทำตัวแบบนั้นแล้วกัน
จ้ะพ่อ เพนจะไม่มีวันทำตัวแบบนั้นเด็ดขาด และถ้าเพนรักใครชอบใคร เพนก็จะรักเดียวใจเดียว เหมือนกับพ่อกับแม่ ที่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็ซื่อสัตย์ต่อกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันแบบนี้ เพนรักพ่อนะจ๊ะ
เป็นอะไรอะลูก
พ่อไม่เคยรักเพชรเลย ทั้งๆที่พ่อกับแม่ ทะเลาะกันก็เพราะยายเพชร พ่อก็ยังโอบมันอยู่ได้
พ่อแก มันก็ดีแต่รักคนอื่น
คนอื่น
คือ แม่หมายความว่าพ่อเขารักแต่เมียเก่า ไม่เคยรักแม่เหมือนกันน่ะ เพชร เพชรไม่ต้องกลัวนะลูก ลูกเป็นลูกแท้ๆของพ่อ ยังไงพ่อก็รักเพชร นะ ไม่ต้องกลัวนะลูก